ชาติบ้านเมืองคือชีวิตเลือดเนื้อและสมบัติของเราทุกคน และการดำรงรักษาชาติประเทศนั้น ไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลผู้ใดหมู่ใดโดยเฉพาะ หากแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่ายทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกระทำพร้อมกันไปโดยสอดคล้องกันเกื้อกูลกัน พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและอาสาสมัครพลเรือนในพิธีตรวจพลสวนสนามเนื่องในโอกาสงานพระราชพิธีรัชดาภิเษก 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2514
นี่คือไม้จันหอมจากผืนป่าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่รอนำมาแปรรูปเพื่อรังสรรค์เป็นพระโกศจันทร์และฐานรองพระโกศสำหรับการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ไม้จันหอมเป็นไม้มงคล มีกลิ่นหอมเนื้อละเอียด นำมาตกแต่งง่าย นิยมนำมาสร้างเป็นพระโกศในการถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระมหากษัตริย์และพระบรมราชวงศ์ชั้นสูงตั้งแต่สมัยโบราณเรื่อยมาจนปัจจุบัน ด้วยมีคติความเชื่อตามพุทธตำนานว่าไม้จันนี้ได้ใช้กันมาตั้งแต่ในการถวายพระเพลิงพระบรมศพพระพุทธเจ้า สำนักพระราชวัง คณะโหรหลวง และอุทยานแห่งชาติกุยบุรี ได้ร่วมกันคัดสรรไม้จันหอมยืนต้นตายตามธรรมชาติจำนวน3ต้นจากพื้นป่ากุยบุรี นำมาแปรรูปเป็นไม้จันหอมจำนวน130แผ่น และส่งมอบให้กรมศิลปากรเพื่อจัดสร้างเป็นพระโกศจันทร์ตามราชประเพณี งานรังสรรค์พระโกศจันทร์เริ่มต้นจากการออกแบบลวดลายองค์พระโกศจันทร์และฐานรองพระโกศอย่างละเอียด จากนั้นจึงนำมาขยายแบบเท่าจริงด้วยการคัดลอกเส้นเขียนปรับแต่งลาย คัดแยกลายซ้อนชั้นต่างๆเพื่อนำไปจัดสร้างเป็นพระโกศองค์จริง พระโกศจันทร์มีลักษณะเป็นทรงแปดเหลี่ยมสูง 162.50 เซนติเมตร ขณะที่ฐานพระโกศจันทร์มีรูปทรงสี่เหลี่ยมใช้สำหรับประกอบหีบพระศพ โครงสร้างขึงด้วยเหล็กเส้นไร้สนิมมีลวดตะข่ายยึดระหว่างเส้นเหล็ก เมื่อช่างไม้ประณีตแปรรูปไม้จันทร์ให้ได้ขนาดรูปร่างพอเหมาะแล้ว ช่างโกรกฉลุจะโกรกและฉลุชิ้นไม้จันทร์เป็นลวดลายตามแบบ อาทิ ลายใบเทศ ลายกระจัง ลายท้องไม้ ลายกลีบบัวกาบขนุน เป็นต้น ไม่เพียงช่างฝีมือของกรมศิลปากรเท่านั้น ยังมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษางานช่างศิลป์หรือแม้แต่ผู้มีฝีมืองานไม้ต่างอาสาสมัครมาช่วยงานครั้งนี้ด้วยใจเป็นหนึ่งเดียว แต่ละขั้นตอนบรรจงประดิษฐ์ขึ้นอย่างพิถีพิถันกระทั่งได้ลายไม้จันทร์กว่า 25,000 ชิ้นครบถ้วนสำหรับจัดสร้างทั้งองค์พระโกศจันทร์และฐานพระโกศ ชิ้นลายไม้จันทร์นำมาจำแนกสีเนื้อไม้อ่อนแก่จัดเป็นดอกตามชุดโดยซ้อนลาย3ชั้นเป็นมิติงดงาม ส่วนฝาพระโกศจันทร์ประดับลายซ้อนไม้และตกแต่งด้วยดอกไม้ไหว ช่างประดับลายนำดอกลายที่สำเร็จแล้วมาประดับกับโครงพระโกศที่เตรียมไว้ ด้วยระยะเวลากว่า7 เดือน พระโกศจันทร์พร้อมฐานรองพระโกศจันทร์สำเร็จลุล่วงอย่างประณีต เป็นศิลปะงานไม้แกะสลักที่อ่อนช้อยและงดงาม เมื่อถึงวันพระราชทานเพลิงพระศพ หลังจากเชิญพระโกศทองใหญ่ขึ้นประดิษฐานบนพระจิตกาธานแล้ว เจ้าพนักงานจะเปลื้องพระโกศทองใหญ่ออก และนำพระโกศจันทร์ขึ้นประกอบแทน ตั้งแต่งแวดล้อมด้วยฉัตรดอกไม้สดโดยรอบพระจิตกาธาน งานสร้างพระโกศที่สำคัญอีกองค์หนึ่งคือพระโกศทองคำเพื่อทรงพระอัฐิสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ กรมศิลปากรสร้างองค์พระโกศทองคำน้ำหนักรวม 2,419 กรัม มีทองคำเป็นส่วนประกอบ 2,000 กรัม ขนาดสูง 65.5 เซนติเมตร พระโกศพร้อมฝาเป็นทองคำ สลักสลาวลวดลายลงยาประดับพลอย ตกแต่งด้วยดอกไม้ไหว ดอกไม้เอว เฟื่องผู้ระยะ ตรงกลางพระโกศทองคำประดับอักษรพระนามกว ส่วนบนประดิษฐานสุวรรณฉัตร7 ชั้น ทองคำประดับพลอย เสารับฝาพระโกศทองทำด้วยไม้กลึงแกะสลักปิดทอง ประกอบกับถ้ำศิลาหินอ่อนสีขาว สำหรับทรงพระอัฐิอยู่ภายในพระโกศทองคำ พระโกศทองคำทรงพระอัฐิ ในการพระราชพิธีเก็บพระอัฐิ และพระราชกุศลพระอัฐิ และเชิญขึ้นประดิษฐานณพระวิมานพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทอันเป็นสถานที่สูงสุดที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิและพระอัฐิแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระโกศจันทร์และพระโกศทองคำคือผลงานประณีตศิลป์อันทรงคุณค่าที่แสดงให้เห็นถึงความภาคเพียรความมุ่งมั่นตั้งใจของเหล่าช่างศิลป์ไทยผู้มากประสบการณ์ซึ่งไม่เพียงให้การพระราชพิธีส่งเสด็จสมเด็จเจ้าฟ้าผู้ทรงเป็นที่รักสมบูรณ์งดงามตามราชประเพณีเท่านั้น หากยังเป็นองค์ความรู้คู่แผ่นดินที่จะเป็นแบบอย่างให้แก่การสร้างสรรค์งานศิลป์ไทยสืบไป
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2552 สมเด็จพระเทพ